สวัสดีค่ะดีเจหนูต่อยนะคะ
ดีเจพี่กบค่ะ
ค่ะจากสวทเชียงราย เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะวันนี้มาถ่ายทำรายการ Happiness at เชียงรายสร้างสุขณเชียงรายนะคะที่จะออกอากาศทุกๆวันเสาร์ค่ะ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะผ่านทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์แล้วก็
แล้วก็ทาง Facebook นะคะ สวทเชียงรายนะคะ
รวมไปถึง YouTube Channel นะคะ Radio เชียงรายนั่นเองวันนี้เรามีโอกาสดีมากๆนะคะที่ได้มาสร้างสุขที่พิพิธภัณฑ์ทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดแห่งนี้
ใช่ค่ะ
พอเข้าไปชมแล้วนะ
เห็นประวัติศาสตร์
ใช่
สายประวัติศาสตร์ห้ามพลาดเลย
คือ ใช่เป็นเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะของจังหวัดเชียงรายบ้านเราด้วยถือของประเทศไทยของเราด้วยอีกหนึ่งที่ที่คุณต้องห้ามพลาดเมื่อมาถึงเชียงรายแล้วนะคะที่นี่เขาเปิดทุกวันค่ะประมาณเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ไม่เกินใช่ประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีร้านกาแฟ มีจุดชมวิวเป็นหนึ่งในสิบสองจุด
ของอาร์มี่แลนด์
อาร์มี่แลนด์ เดี๋ยวเทปอื่นๆของ Happiness at เชียงรายเราจะพาทุกท่านไปเที่ยว Army Land อีก สิบเอ็ด จุดที่เหลือ
ค่ะ
นะจะเป็นวันเสาร์ไหนเดี๋ยวต้องติดตามกันนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับทางพิพิธภัณฑ์ทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดมาแอ่วเจียงไฮ้แอ่วได้ทั้งปีแอ่วได้ทุกฤดูยิ่งฤดูฝนต้องมาแอ่วในสถานที่
ใช่ค่ะ
indoor แบบนี้นะคะพิพิธภัณฑ์ทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดและติดตามเราด้วยที่ Happiness at เชียงรายสุขณเชียงรายที่สวทเชียงราย เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงและเพจ Facebook สวทเชียงรายนั่นเองวันนี้ดีเจหนูตอยและดีเจพี่กบต้องขอบพระคุณทางมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดเป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้พาเรามาสร้างสุขที่นี่ค่ะ